โอเคมาดูหวยลาวกันนะครับหวยลาว งวดวันที่ 10 ถูก 6 7 บนนะครับ 7 6 บนนะ อ่ะมาดูรอบนี้กันเด่นบนนะครับ เด่นบนวิ่งบน 38 นะครับ เจาะก็จะมี32 34 35 30 31นะบนนะเน้นบนนะมันจะเยอะหน่อย เน้นบนนะครับ8 2 8 3 8 4 8 4 8 5 8 3 8 1นะครับ3ตัว3ตัวจะมี8 2 7 8 4 7 8 5 7 8 0 7 8 1 7นะครับ นะ ก็3 3 2 7 3 4 7 3 5 7 3 5 7 3 0 7 3 1 7นะครับ นะ โอเคหวยลาวพัฒนาวันที่ 12 2565 นะครับวิ่งบน 38 นะเจาะมีเจาะบนนะบนกลับนะครับ3ตัวบน2ตัวบน นะครับของพิมพ์เน้นบนนะครับ ก็จะมีเท่านี้นะโอเคขอให้โชคดีครับบ๊ายบาย หวยลาวพัฒนา 12 สิงหาคม 2565 ครับ